สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ MaoGaming นะครับมาเล่าวันนี้มาแบบ real ๆนะครับมา real ๆหมายถึงว่า หน้าสด หนวดเนิร์ดไม่ได้โกนนะครับเพราะว่ามันค่อนข้างจะ เรียกว่าเอาให้มันทัน feeling นะครับเพราะว่า อย่างชื่อคลิปครับผม ไปดูดาบพิฆาตอสูรนะฮะ Day 1 แล้วนะฮะดาบพิฆาตอสูรภาคแรกของ movie ไตรภาค ศึก ปราสาทไร้ขอบเขตนะครับ Infinity Castle นะครับปราสาทไร้ขอบเขตซึ่งเป็น movie 1 ใน 3ของตัวที่มันเป็นแบบ จบของ ตัว ปราสาทไร้ขอบเขตนะครับซึ่งผมก็ไม่มั่นใจว่าพอจบ3ภาคนี้แล้วอ่ะมันก็เป็นการจบ การ์ตูนหรือว่าอนิเมะเรื่องนี้เลยหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าไอ้ปราสาทไร้ขอบเขตภาคนี้มันจะแบ่งเป็น movie 3ตอนด้วยกันซึ่งไอ้ตอนแรกก็คือฉายในประเทศไทยวันนี้เป็นวันแรกนะครับซึ่ง เดี๋ยวออกตัวก่อนว่าในคลิปเนี้ยจะ พูดถึง2ส่วนหมายถึงว่าแบ่งเป็น part แรกที่จะไม่ spoil ใดๆกับ part หลังที่จะเป็นการ spoil เต็มที่นะเดี๋ยวผมจะบอกก่อนว่าก่อนที่จะเข้าถึงเนื้อหาที่แบบ spoil เต็มที่เนี่ย ผมจะบอกก่อนคนที่อยากจะดู2ส่วนจะได้แยกดูกันเอาแบบไม่ spoil ก่อนนะครับ ที่ผมไปดูเนี่ยมันจะเป็น ที่ต่างจังหวัดแล้วก็เป็น ภาคญี่ปุ่นคือมันมีทั้ง2อย่างให้เลือกนะครับมีทั้งภาคญี่ปุ่น แล้วก็เป็นซาวด์แทร็กเนาะแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นภาคไทยมีให้เลือกทั้ง2อย่างผมดีใจมากที่มันมีทั้ง2อย่างผมก็ไปดูส่วนของภาคญี่ปุ่นก่อนนะครับ ซึ่ง ในภาคญี่ปุ่นเนี่ยก็มันจะมีซับทั้งภาษาไทยและก็ภาษาอังกฤษนะครับดีมากๆคือคนที่ต้องการฝึกภาษาก็ดีหรือว่าคนที่เป็นต่างชาติจริงๆก็ดีเนี่ยเขาก็ได้เข้าใจด้วย นะครับผมไปดูภาคญี่ปุ่นแล้วก็ ตัว ภาคไทยเนี่ยผมว่าจะไปแก้ตัวเพราะว่าตอนที่ผมไปดูภาคญี่ปุ่นอ่ะผมเข้าลงช้านิดหนึ่งเหมือนจะไม่ทันประมาณ 5-10 นาทีแรกอันนี้ผมกะเอานะเหมือนเข้าไม่ทัน 5-10 นาทีแรกมันเลยขาดช่วงไปนิดนึงแล้วก็ผมก็เลยจะหาข้ออ้างว่าจะเอาจุดเนี้ยไป ดูภาคไทยนะแล้วก็จะได้เปรียบเทียบ ได้ถูกว่ามันดียังไงนะ ตัว มูฟวี่นี้ความยาวโดยประมาณผมไปดูรอบ 10:30 อ่ะแล้วก็ออกมาประมาณบ่ายกว่าๆก็ประมาณสัก2ชั่วโมงได้นะครับ2ชั่วโมง2ชั่วโมงนิดๆแล้วไม่มี end credit อันนี้เอาภาพรวมก่อนไม่มี end credit คือตอนที่ฉากดำขึ้นมีเพลงขึ้นคือถ้าเกิดว่าไม่อยากฟังเพลงเนี่ยก็ออกได้เลย แต่ว่าถ้าไปดูทั้งทีก็ดูเพลงให้มันแบบว่าฟังเพลงให้มันหมดแหละมันไม่ได้ยาวครับ แป๊บเดียวไม่เหมือนพวก หนังฮอลลีวูดที่แบบเครดิตเยอะเพราะส่วนหนึ่งคือเครดิตเขาเอาไปสอดแทรกในตัว movie แล้วนะครับ มันเลยไม่ยาวนะ เอา เล่าภาพรวมก่อนว่าทุกคนรู้อยู่แล้วว่า movie เนี้ยมันเป็นเรื่องของ ตอนที่เราดูอนิเมะตอนที่เป็นซีซั่นตอนสุดท้ายนะครับก็คือเหล่าตัวเอกตกลงไปในปราสาทไร้ขอบเขตใช่ไหม ซึ่งจะแบ่งเป็นพวก ตัวเอกก็คือเป็นพวกเสาหลักนะฮะก็คือตัวละครที่มีความสามารถเก่งหน่อยแล้วก็ พวกที่เป็น ถ้าเป็นภาษาบ้านเราคือกิกี้อ่ะกิกี้ก็คือคนที่ยังเป็นระดับ ต่ำกว่าเสาหลักนะก็ตกลงไปนะแล้วก็ฝั่งปีศาจก็จะมีเหมือนกันมีปีศาจที่มันเป็นข้างขึ้นนะข้างขึ้นก็คือเป็นปีศาจที่มันเป็นเหมือนแม่ทัพ ที่เปรียบเทียบเหมือนเสาหลักของฝ่ายมนุษย์ แล้วก็เป็นกิกี้ก็คือปีศาจริ้วล้อที่ไม่มีชื่อไม่มีนามอะไรนะก็แบ่งเป็น2ฝ่ายใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ก็อันนี้คือสิ่งที่คนรู้อยู่แล้วนะไม่ได้ spoil นะเพราะว่ามันเป็น ตอนสุดท้ายก่อนที่จะเข้า movie ในส่วนของอนิเมะนะครับแล้วพอตกลงไปอ่ะในการโปรโมทเลยแล้วก็ตามเนี่ย ก็ รู้อยู่แล้วว่าทุกคนที่เป็นตัวเอกอ่ะก็ต้องดิ้นรนในการที่จะ ทั้งเอาชีวิตรอดแล้วก็ไปปะทะกับเสาหลักต่างๆใช่ไหม เสาหลักบางตัวก็ปรากฏตัวแล้วในตัว movie ไม่ใช่สิตัว trailer ที่โฆษณาใช่ป่ะ นั่นแหละมันก็เป็นอย่างเงี้ยไอตัว movie ก็เป็นอย่างนี้แต่ด้วยความที่ movie อ่ะมันแบ่งออกเป็น3ส่วนใช่ไหมครับmovie มันเป็นแบ่งออกเป็น3 part อันนี้มันเป็น part แรกอ่ะมันเลย มีอะไรหลายๆอย่างที่เหมือนกับจะต้อง พูดแล้วก็แนะนำในภาคนี้นะครับเช่นปราสาทนี้เป็นยังไง แล้วก็ ตัวข้างขึ้นโดยเฉพาะตัวที่มันปรากฏในภาคนี้มันเป็นยังไงครับ อันนี้พอเรารู้แล้วว่ามันมีทั้งตัวเอกแล้วก็มีทั้งตัวร้ายใช่ไหมครับ มันแน่นอนว่ามันก็ต้องมีการปะทะกันระหว่างตัวเอกกับตัวร้ายนะครับ สมมุติว่า อันนี้เห็นเลขนิ้วผมไหมสมมุติว่าอันนี้เป็นตัวเอก สมมุติว่าเป็นนี่เป็นตัวเอกนี่เป็นตัวร้ายใช่ป่ะมันปะทะกันอย่างนี้ถูกไหม เป็นเหมือนโงกุลกับฟรีเซอร์สมมุตินะโงกุลกับฟรีเซอร์นะครับในการปะทะกันของโงกุลกับฟรีเซอร์เนี่ย สไตล์การเล่าเรื่องของดาบพิฆาตอสูรในตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วอ่ะมันก็จะปะทะกันปุ๊บเสร็จแล้วอ่ะปะทะกันสักพักนึงอ่ะมันก็จะมีการเล่าว่า ไอตัว โงกุลเนี่ย มันมีที่มาที่ไปยังไงใช่ไหมในที่นี้ก็คือเสาหลักอ่ะมันมีที่มาที่ไปยังไงใช่ไหม หรือมาเล่าว่าไอตัวปีศาจหรือข้างขึ้นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปภูมิหลังยังไงอันเนี้ยเขาเล่ามาตั้งแต่ในสมัยอนิเมะแล้วใช่ไหมครับ ใน movie นี้นะครับก็เล่าอย่างนี้เหมือนกันครับสมมุติว่ามันมีกี่คู่ก็แล้วแต่ที่มันปะทะกันใช่ไหมครับมันก็จะมีอย่างเงี้ยเล่าตัวนี้ตัวเอกบ้างเล่าตัวร้ายบ้างแล้วก็สู้กันสู้กันแล้วก็เล่ามั่งอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยตลอดนะครับ ทีนี้ พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าเอาเฉพาะตอนที่ปะทะกันระหว่าง ตัวเอกหรือเสาหลักกับปีศาจเนี่ยนะอารมณ์ของเราอ่ะมันจะเป็นประมาณนี้พอเราดูใช่ไหมเฮ้ยแล้วก็พอที่มันกำลังจะสู้แล้วใช่ไหมเราก็จะแบบโอ้โหตื่นเต้นปุ๊บปุ๊บปุ๊บมันด้วยความที่ sound หรือว่างานภาพของ Ufotable อ่ะมันดีอยู่แล้วอ่ะทุกคนคาดหวังทุกคนไปดูอยู่แล้วเนี่ยมันแบบก็ทำได้ดีแบบนั้นแหละครับมันก็ปุ๊บตื่นเต้นตื่นเต้นเสร็จปุ๊บ มัน แป๊บหนึ่งอะครับมันก็จะลงมาที่ระดับสภาวะลงมาเป็นปกติ ไอ้ที่ลงมาเป็นปกตินี่คืออะไรก็เพราะนี่แหละ มันมาเล่า ไอ้นี้หรือว่ามันมาเล่าอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับ เราตื่นเต้นตื่นเต้นแล้วก็ลงมาแล้วก็ตื่นเต้นลงมาลงมาครับซึ่ง ไอการที่กราฟ ความรู้สึกของเรามันขึ้นไปเนี่ย มันขึ้นไปได้ดีทุกครั้ง เมื่อไหร่ที่มันมีการแบบต่อสู้เมื่อไหร่ไม่มีการใช้การต่อสู้ถ้าไม่ตรงไม่ตายอะไรมันก็เหมือนสไตล์ตอนที่เราดูอนิเมะคือเราก็ว้าวเราก็ตื่นเต้นทุกครั้ง ที่มัน ทรงพลังนะคือมันทรงพลังเสียงอ่ะมันเหมือนกับว่าระบบเสียงอ่ะเขา ลดลงมาระดับหนึ่งแต่ว่าในสภาวะปกตินะแต่ว่าพอมันแบบปะทะกันจริงๆอ่ะเหมือนระดับเสียงมันเพิ่มขึ้นมานิดหนึ่งมันเลยยิ่งทำให้เรารู้สึกว่าตื่นเต้นดีใจที่ได้เห็นแต่ละซีนที่เขาสู้กันนะครับ แต่ว่ามันก็จะมีอีกส่วนหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมาก็คือส่วนที่เล่าเรื่องภาพรวม นะส่วนที่เล่าเรื่องภาพรวมว่า แล้ว และภาพรวมของแต่ละตัวมันทำอะไรกันนะครับ ภาพรวมของกิกี้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ภาพรวมของภารกิจเนี้ยอันนี้ก็เป็น3อีกส่วนหนึ่งที่เสริมขึ้นมา สรุปคือการเล่าเรื่องมันก็มี3ส่วนแหละ ส่วนที่ถ้าปะทะกันก็เล่าว่าตัวเอกนี้ภูมิหลังเป็นยังไงหรือไอตัวร้ายเนี่ยภูมิหลังเป็นยังไงแล้วก็เล่าภาพรวมของภารกิจมันมีอยู่ประมาณนี้ที่เล่าไปสลับไปสลับมาแต่ด้วยความที่สเกลของการต่อสู้ครั้งเนี้ยมันไม่ได้มีแค่โงกุลกับฟริเซอร์ไง เข้าใจไหมมันไม่ได้มีโงกุลกับฟริเซอร์มันมีเสาหลักเยอะมากมีข้างขึ้นเยอะมากการเล่าที่มันสลับไปสลับมาเงี้ยมันก็เลยแบ่ง airtime แบ่งเวลาไปให้หลายๆตัว ดังนั้น พอมันแบ่ง airtime ไปให้หลายๆตัวแล้วอ่ะในความรู้สึกผมนะบางครั้งเนี่ยมันรู้สึกว่าแอบคิดถึง The Movie แบบที่มันโฟกัสแค่ไม่กี่ตัวเหมือนกันอย่างเช่นตอนที่ เรนโงคุอย่างเงี้ยที่เป็นรถไฟ นิรันดร์ใช่ไหมหรือว่า แม้กระทั่งตอนที่เป็น ตัวที่ผมประทับใจก็คือตัว เทนเงินแต่อันนี้มันเป็นซีรีส์นะเป็นการ์ตูนเป็นตอนนะตอนที่เป็นเทนเงินปะทะของกับกิลทาโร่เนี่ยมันรู้สึกว่าพอโฟกัสที่ตัวละคร น้อยๆหรือสลักน้อยๆอ่ะมันทำให้เรารู้สึกว่า เอาใจช่วยแล้วก็มีสมาธิที่จะแบบ อยู่กับการต่อสู้นั้นๆมากกว่าหรือ airtime เยอะ มันเลยทำให้เล่าให้มันรู้สึกว่าอินหรือว่าลึกซึ้งได้มากกว่าโดยเฉพาะถ้าเปรียบเทียบที่ภาครถไฟที่มันเป็นเรนโงคุทั้ง2ชั่วโมงเนี่ย ถึงแม้ว่าเรารู้จักกับเรนโงคุแค่ตอนนั้นอ่ะแต่ว่ามันทำให้ทุกคนหลั่งน้ำตาในตอนท้ายได้ถูกไหมแต่ในขณะที่ในภาคนี้ด้วยความที่ airtime มันถูกเฉลี่ยกันปุ๊บเนี่ยมันเลยทำให้รู้สึกแบบเอ้ยบางครั้งเนี่ยแบบ มันไม่สุดอ่ะนะครับมันเป็นความรู้สึกดีที่เราได้เห็นความอลังการของ The Movie ได้ดูเห็นภาพที่สวยงามงานภาพที่ดี เสียงที่ดีการทรงพลังของการที่เราได้ไปนั่งอยู่ในโรงนะครับ แต่ว่า มันมีความรู้สึกไม่สุดอยู่กระจายไปทั่วทั้ง movie นะครับที่แบบ เอ้ยกำลังแบบมาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยแล้วก็ ต้อง เล่าอีกแล้วมาแล้วมาแล้วต้องเล่าอีกแล้วเงี้ย ซึ่ง ไอ้ตรงนี้แหละที่ผมบอกว่ามันเป็นดาบสองคมถ้าคนที่เขาแบบเป็นสายแบบอาจจะเย็นๆฉันต้องการรู้ภูมิหลังต้องการรู้ว่าที่มาที่ไปของตัวละครนี้นี่มันเป็นยังไงเขาก็อาจจะไม่ซีเรียสก็จะ enjoy ได้แต่ถ้าใครที่คาดหวังว่าอุ้ย มันจะต้อง มันระเบิดพลังใส่กันแบบดราก้อนบอลแบบที่ว่า เอาให้มันสั่นสะเทือนกันเป็นครึ่งชั่วโมงหรืออะไรติดกันเนี่ยอันนี้อาจจะต้องทำใจนิดหนึ่ง นะเพราะว่านั่นแหละด้วยสไตล์การเล่าเรื่องอย่างที่ผมพูดนะครับซึ่งผมเข้าใจได้ว่า1คืออันนี้ผมพยายามที่จะตีความว่าทำไมเขาเล่าอย่างเงี้ย1คือด้วยความที่มันเป็น ไตรภาคอ่ะ ดังนั้นภาคแรกอ่ะมันเลยจะต้องมีการแบบ จะต้องแนะนำหลายๆส่วนในส่วนที่ควรจะต้องแนะนำโดยเฉพาะของปราสาทไร้ขอบเขต แล้วก็2คือมันเป็นเรื่องของ ต้องเข้าใจว่า คือเกมมันบิ้วมาว่าพวกข้างขึ้นมันทรงพลังมาก นะครับพวกข้างขึ้นมันทรงพลังมากดังนั้นถ้าให้เหล่าตัวเอกที่ต่อให้เป็นตัวเสาหลักก็แล้วแต่เนี่ย เขาก็ยังเป็นเสาหลักที่พื้นฐานเป็นมนุษย์หรือพระเอกก็แล้วแต่หรืออะไรก็แล้วแต่พื้นฐานก็ยังเป็นมนุษย์ถ้าจะให้มานั่งสู้กันแบบเป็นครึ่งชั่วโมงหรืออะไรแบบเนี้ยมันก็ อาจจะทำให้ดูว่าข้างขึ้นอ่อนแอหรือเสาหลักที่เป็นมนุษย์มันเกินมนุษย์เกินไป ดังนั้นมันก็เลยจะต้อง ยืดนะครับการเล่าเรื่องสลับแบบนี้ นะยืดการเล่าเรื่องให้สลับแบบนี้เพื่อให้ ข้างขึ้นดูทรงพลังอยู่แล้วก็พวกมนุษย์ดูมีขีดจำกัดนั่นเองนะซึ่งตรงเนี้ยถ้าใครที่ทำใจการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้ได้ที่เป็นมาตั้งแต่ตัวไอตัวที่มันเป็นอนิเมะที่มันตอนเนี่ยนะก็จะสามารถดูได้อย่างไม่รู้สึก ขัดใจหรือรู้สึกว่าถูกเบรกอารมณ์แต่อย่างใดนะครับ แต่ในทางตรงข้ามนะครับถ้าใครไปคาดหวังว่าโอ้ดูจาก trailer แล้วดูจากตัวอย่างแล้วมันจะต้องใส่กันจนแบบว่า แบบ นั่งไม่ติดเก้าอี้หรือว่าในสมัยแบบเหมือนที่เราดูในตอนก่อนๆมาเนี่ยอันนี้อาจจะมีบางช่วงบางตอนที่อาจจะรู้สึกว่าไปได้อีกนะฮะ หรือว่า ช่วงท้ายที่คุณอาจจะมองว่ามันจะต้องแบบ ระเบิดภูเขาเผากระท่อมแบบเรนโงคุแบบอะไรนะเทนเงินอะไรแบบเนี้ยคุณอาจจะยังไม่ได้เห็นใน ตัว ภาคนี้นะครับอาจจะต้องไปรอดูใน2ภาคที่เหลือเพราะว่าผมมองว่า3อันเนี้ยถ้ามัดแพ็ครวมกันอ่ะอันแรกมันเหมือนเป็น intro ถูกไหม แล้วมันก็จะค่อยๆ peak ขึ้น peak ขึ้นในตอนหลังถูกไหมแต่ด้วยความพอเขาแบ่ง part มาเนี้ยก็เข้าใจได้ว่าทำไม part แรกถึง ต้องเล่าเรื่องอย่างนี้นะครับเพราะมันเป็นแค่ intro เป็น part แรกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ ในภาคนี้มันจะมีความแบบ อารมณ์เหมือนคล้ายๆละครคุณธรรมนิดนึง นะครับอารมณ์ละครคุณธรรมแบบโลกสวยอะไรนิดนึงซึ่งไอ้ตรงนี้ก็เหมือนกันถ้าเกิดว่าใครที่ ไม่ชอบ feel เนี้ย ก็อาจจะรู้สึกแบบเอ๊ะแปลกๆอะไรเงี้ยอันนี้ก็ต้องทำใจนิดหนึ่งนะครับแล้วก็ ลูกเด็กเล็กแดงถ้าจะพาไปดูเนาะโดยเฉพาะวันหยุดแบบนี้ก็ต้องมีการ พูดคุยกันก่อนเพราะว่ามันจะมีการเลือดสาดจะมีการที่มีการห้ำหั่นกันพอสมควรนะถ้าเป็นเด็กเล็กๆถ้าเราไม่อยากให้เขาดูอะไรพวกนี้ก็ต้องดูกันให้ดี เนาะ โดยสรุปแล้วอ่ะผมมองว่า อันนี้พูดแบบไม่ spoil เนื้อหาเนี่ยผมมองว่ามันคุ้มค่าที่จะไปดูไหมก็ยังคุ้มค่าที่ไปดู เพราะว่าถ้าคุณ ดูที่โรงเนี่ยเสียงมันก็หึ่มไง ภาพมันแบบเต็มตาไง แล้วคุณจะมาเสียดายว่าฉันอยากจะเห็นภาพเหล่านี้เต็มตา ดูในสตรีมมิ่งไม่เต็มตาอะไรแบบนี้ก็อันนี้ก็ไปดูในโรงซะดีกว่า นะครับไปดูในโรงซะดีกว่าแต่ว่าถ้าสมมุติว่าใครบอกว่าฉัน ไม่อยากอารมณ์ค้างฉันอยากจะดู ไตรภาคให้ครบนะแล้วก็ฉันจะเน้นซีนบู๊อย่างเดียว แบบให้มันแบบส่วนใหญ่ของเรื่องอ่ะมันอาจจะไม่ใช่อย่างนั้นแต่ว่าขอ กลับมาเสริมนิดนึงว่าแต่ว่าทุกครั้งที่ข้างขึ้นปรากฏตัว หรือมีการปะทะกัน ก็ทำให้เราขนลุกได้หลายๆซีนนะครับ ทำให้เรารู้สึกว่าแบบโอ้โหมันแสดงความทรงพลังของข้างขึ้นได้ถึง เราแบบรู้สึกว่าเอาใจช่วย ตัวการ เหล่าตัวเอกทุกครั้งที่เวลาข้างขึ้นปรากฏตัวหรือกำลังจะปะทะกันอะไรเงี้ยแต่ด้วยความที่ เราอาจจะคาดหวังเยอะเกินไปว่าเราอยากจะให้มันแบบ มาแบบ ให้มันสู้กันเยอะๆเยอะๆแบบยาวๆหน่อยอะไรเงี้ย ก็อาจจะ ยังไม่จุใจถึงขนาดนั้นนะครับแต่ว่าไม่ใช่ว่าไม่มีซีนต่อสู้ยาวๆนะมันก็มีแต่ว่าสำหรับผมแล้วผมอยากจะให้มันอิ่มกว่านี้หรือพีคกว่านี้นะครับผม ประมาณนี้แล้วกันแบบไม่ spoil นะแบบไม่ spoil นะ โอเคต่อไปจะเป็นการพูดแบบเหมือน สปอยเนื้อหาแล้วสปอยเนื้อหาในที่นี้หมายถึงว่าสปอยเนื้อหาในภาคนี้นะ ย้ำว่าสปอยเนื้อหาในภาคนี้ ใครที่ไม่อยากจะโดนสปอยเนี่ยก็ ปิดคลิปเลย <laughs> นะครับปิดคลิปเลยโอเคจะมาสปอยเนื้อหาแล้วนะครับ คือการเล่าเรื่องของภาคนี้อย่างที่ผมบอกนะครับว่ามันเป็นการเล่าเรื่องคือพูดง่ายๆว่ามันจะมีการจับคู่ของเสาหลักกับไอ้ข้างขึ้นถูกไหมเหมือน ทำให้ผมนึกถึงหน่วยรบกีนิวอ่ะ หน่วยรบกีนิวไปสู้กับใคร อะไรล่ะหรือเซนเซย่าตอนที่ไอ้ปราสาท12ราศีอ่ะคือตัวเอกไปจับคู่กับตัวร้ายที่ทรงพลังอ่ะ คือมันทำให้เรารู้สึกว่าเอาใจช่วยหมดนะครับแต่ว่า airtime มันเฉลี่ยกันเนาะ มันก็เลยแปลกๆส่วนที่ผมรู้สึกประทับใจที่ผม พูดได้เลยนะครับคือรู้สึกว่าช่วงที่เขาอธิบายภาพรวมของภารกิจนี้ว่าใครมีหน้าที่อะไรอันนี้ผมพูดแบบเริ่มจาก spoil เลยนะใครทำหน้าที่อะไรเช่นพวก ที่ เป็น support อ่ะ อันเนี้ยผมรู้สึกเจ๋งที่สุดและก็เท่ที่สุดคือพวก support พวกหลังบ้านหรือเราเรียกว่ากีกี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นคนที่อยู่ที่โลกมนุษย์นอกปราสาทด้วยก็แล้วแต่เนี่ยผมรู้สึกประทับใจส่วนนี้นะว่าเขามีส่วนร่วมแล้วก็รู้สึกว่าเนี่ยพูดไปก็ขนลุกไปรู้สึกว่ามันเป็นการร่วมแรงร่วมใจที่เรารู้สึกว่าเอาใจช่วยด้วยจริงๆอ่ะที่มนุษย์มีขีดจำกัดแต่ก็พยายามที่จะสู้กับพวกที่ขีดจำกัดสูงกว่าอย่างอสูรเนี่ยยังไงบ้างช่วยกันคนละไม้คนละมือยังไงบ้างแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งว่ะตรงเนี้ยอันเนี้ยพูดได้แล้วก็เรื่องของงานภาพแล้วก็เรื่องของเสียงซาวด์แทร็กนะครับ ไอ้เรื่องของงานภาพอ่ะสวยอยู่แล้ว Ufotable อ่ะแต่ว่าผมรู้สึกว่า ด้วยความที่มาตรฐานของตัวอนิเมะของ Ufotable ที่ทำในตอนที่เป็นตอนๆมา ดาบพิฆาตอสูรที่ซีซั่นที่ผ่านมาต่างๆเนี่ยเขาค่อยๆยกระดับขึ้นจนหลายคนบอกว่าเฮ้ยนี่มันระดับ movie แล้วระดับ movie แล้วเนี่ยพอมาใน movie จริงๆอ่ะมันเลยทำให้รู้สึกว่า มันก็ต้องยกมาตรฐาน movie ขึ้นอีกซึ่ง มันหลายซีนก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ยสวยนะครับแต่ว่าถึงขั้นอ้าปากค้างเหมือนที่เราเห็นเทนเงินระเบิดพลังสู้กันหรืออะไรเงี้ย ผมว่าในภาคเนี้ยมันยังไม่มีซีนที่แบบอ้าปากค้างแบบนั้นหรือที่ซีนระเบิดหรืออะไรที่เราเห็นในซีรีส์เนี่ย มันยังไม่มีซีนที่แบบนั้นเข้าใจ feeling ไหมครับหมายถึงว่าในไตรภาคนี้นะในภาค part แรกนี้นะใน part 2 part 3ก็คงจะมีนะ มันเหมือนกับว่าเราเจอมาตรฐานที่สูงมาแล้วดังนั้นพอเรามาที่นี้ ในตรงนี้ปุ๊บแบบความดีของ movie มันดันไปเท่ากับซีรีส์ช่วงหลังๆนะมันเลยรู้สึกว่า มันเป็นความเจ๋งที่บางทีก็รู้สึกว่า เคยเห็นแล้วไม่อธิบายไม่ถูกเหมือนกัน มันไม่ได้แบบอ้าปากค้าง ไม่มีซีนแบบนั้นเท่าไหร่นะเอางี้ดีกว่า นะครับแล้วก็2คือ อย่างเช่นซีนของ ชิโนบุ ต่อสู้เนี่ยรู้สึกว่าตอนที่ชิโนบุต่อสู้เนี่ยรู้สึกเอาใจช่วยมากกว่าทั้งที่ airtime น้อยกว่าอาจจะเป็นเพราะว่า เรารู้ว่าชิโนบุเนี่ยเป็นข้างเป็นเสาหลักที่ ไม่ใช่พระเอกอะ คือไม่ใช่ทันจิโร่ว่างั้นเถอะเรารู้ว่าทันจิโร่ยังไงก็ไม่ตายแน่ๆใช่ไหมในเรื่องนี้ ยังไงทันจิโร่ก็ไม่ตายดังนั้นทุกครั้งที่ทันจิโร่สู้เราจะรู้สึกว่าเอาใจช่วยแต่ก็รู้สึกว่ายังไงทันจิโร่ก็ไม่แพ้หรือไม่ตายนั่นเอง แต่ชิโนบุ มันแตกต่างกันไปคือ ใครก็แล้วแต่ที่ไม่ใช่ทันจิโร่เรารู้สึกว่าตายได้เพราะว่าอย่างเคียวจู อะไรนะ ตัว อันนั้นอะ เสาหลักไฟอะ ก็คือ เรนโงคุเนี่ยก็เสียชีวิตไปแล้วเห็นไหมคือใครก็ได้ที่ไม่ใช่ทันจิโร่มีโอกาสตายเสมอดังนั้นพอตัวเธอต่อสู้ถึงแม้ว่าจะซีนจะไม่ได้ยาวหรือเยอะนะ รู้สึกว่าเอาใจช่วยมากกว่าแล้วก็รู้สึก ลุ้นกับการที่เธอต่อสู้มากกว่า แล้วก็สองคือ ผมรู้สึกว่า ตัว อาคาสะที่ปะทะกับทันจิโร่เนี่ย ก็รู้สึกว่า มันทรงพลังคือเขาดีไซน์หรือว่าเขาวาดรอให้ ตัวอาคาสะเนี่ยทรงพลังมากทรงพลังมากจนกระทั่ง มัน จะต้องหาทางลงให้อาคาสะเอง ซึ่งทางลงของอาคาสะผมมองว่า มันดูละครคุณธรรมไปนิดนึงอ่ะแล้วก็ที่สำคัญคือเล่ายาวมากนะ ภูมิหลังของอากาสะเล่ายาวมากเล่าไม่ใช่ว่าผมไม่ชอบนะผมชอบแต่ว่า มันทำให้ ซีนต่อสู้มันดูน้อยไปเลยคือถ้ามันจะเล่ายาวขนาดนี้ผมว่าอยากจะให้มีซีนต่อสู้ที่น่าจดจำมากกว่านี้ นะครับ คือไม่รู้สินะมันทำให้รู้สึกว่าพอมันเล่าภูมิหลังของอากาสะเล่าภูมิหลังของตัวนั่นตัวนี้ตัวนู้นพอเล่าภูมิหลังของตัว background ของปราสาทไร้ขอบเขตของพวก อื่นๆของมนุษย์ที่ทำหน้าที่ต่างๆแล้วมันรู้สึกว่า airtime มันกระจัดกระจายไปเลยพอ airtime มันกระจัดกระจายไปปุ๊บเนี่ยไออารมณ์ที่ผมว่าเนี่ยมันกระเพื่อมแล้วก็หยุด กระเพื่อมแล้วก็ลงกระเพื่อมแล้วก็ลงไอ้ที่มันกระเพื่อมยาวๆสักแบบ ยาวๆจริงๆ5นาที10นาทีเนี่ยก็ รู้สึกว่าจะ มีเฉพาะของชิโนบุที่รู้สึกว่า มันอาจจะช่วยมากกว่าคือของชิโนบุเนี่ยมันคล้ายๆกับตอนที่ เทนเงินอ่ะคือมันกระชับ แต่ว่า รู้สึกเอาใจช่วยไม่ใช่ว่าชิโนบุไม่เล่าภูมิหลังนะเล่าแต่ว่า อย่างที่ผมบอกอ่ะมันไม่มี plot armor ของทันจิโร่พอทันจิโร่ไปปะทะกับอากาสะเนี่ยหนึ่งเรารู้ว่าทันจิโร่ไม่แพ้นะครับแล้วก็สองคือ ไอตัวอากาสะเนี่ยเราถูก บิวมาว่าเขาทรงพลังมากตั้งแต่ตัวเรนงคุหรืออะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอาใจช่วยนะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าการเอาใจช่วยนั้นหรือการปะทะครั้งเนี้ยมันจะต้องมีการแบบ ระเบิดกว่านี้ peak กว่านี้ เข้าใจไหมห้ำหั่นกว่านี้ เหมือนโงกุลกับฟิเซอร์แบบโอ้โหมันต้องแบบเอาให้มัน peak โดยเฉพาะมันเป็นคู่เอกของภาคนี้เนี่ย แต่ว่าด้วยความที่มันมีการจบแบบคล้ายๆละครคุณธรรมหน่อยเนี่ย ก็ รู้สึกแปลกๆตอนจบอ่ะรู้สึกแปลกๆตอนจบแบบเอ๊ะ นึกว่าจะจบแบบ เต็มที่อิ่มกว่านี้นะครับผมแต่ว่าผมไม่ติดใจกับตัวภูมิหลังของอาคาสานะรู้สึกเห็นใจด้วยซ้ำแต่เพียงแต่ว่าการเล่า หรืออะไร มันดูสัดส่วนมันดู มันไม่พีคอ่ะ มันยังไม่พีคเท่านะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่า เรื่องของ งานของ Ufotable ก็ยังไว้ใจได้แล้วก็ ถ้าเกิดว่า เอาไตรภาคนี้มารวมกันแล้วก็เราดูเหมือน The Lord of the Ring ยาวๆนะผมว่าอันเนี้ยน่าจะรู้สึกสนุกเลย นะพอมาแบ่งเป็น part หนึ่งปุ๊บเนี่ยมันเลยเหมือนอารมณ์ค้างนิดนึงนะอารมณ์ค้างนิดนึงนะครับ แล้วก็ถ้าจะให้ spoil ว่าในภาคนี้มันมีการปะทะกัน กี่คู่นะก็จะมีของชินาบุนะครับ แล้วก็ของเซนอิสึนะครับแล้วก็เรื่องของ ทันจิโร่นะครับแล้วก็มีตัวเสาหลักมาช่วยหรือมาสู้หรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ ซึ่ง ก็ airtime ถูกแบ่งกันนะครับแล้วก็จะมีชิโนบุมาแล้วก็ พอรู้ผลก็จะมีเซนอิสึนะครับเซนอิสึมารู้ผลก็จะเป็นของทันจิโร่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว ระหว่างนี้ก็จะมีการเล่าภูมิหลังต่างๆหรือว่าไปดูฝั่งของกีกี้ต่างๆแล้วก็จบ ประมาณนี้นะไม่มีว่า ไอเสาหลักอื่นนะยังไม่เจอนะเสาหลักอื่นกำลังวิ่งไปวิ่งมาอยู่นะไม่เจอตัวอสูรอะไรนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ ถามว่าผมชอบไหมที่ไปดูนะผมชอบนะแล้วก็ผมอยากจะไปดูภาคไทยอีกรอบหนึ่งเพื่อที่จะไปให้ทันในช่วงแรก <laughs> ผมไม่ทันช่วงแรก5นาที10นาทีแรกแล้วก็ ไปดูผลงานด้วยว่าภาคไทยเนี่ยดีไหมเพราะว่าผมดูจาก trailer ภาคไทยต่างๆนี่เขาก็ทำมาได้ดีนะปกติผมไม่ดูภาคไทยนะ แต่ว่าผมก็จะ ไปดูไอ้ นี่แหละไปดูภาคไทยนะฮะจะได้ไปเสพงานภาพแบบ ไม่ต้องมานั่งอ่านซับแล้วก็ สนับสนุนการพากย์ไทย ที่เป็นส่วนของคุณภาพด้วย นะถ้าเป็นฮอลลีวูดหรืออะไรผมไม่ค่อยดูนะผมจะอันนี้คือเอาเป็นว่าหาข้ออ้างว่าช่วงแรกผมพลาดกันละกันนะช่วงแรกผมพลาดละกัน มีอะไรอีกเนี่ยที่จะต้องพูดถึงก็น่าประมาณนี้แหละนะ สรุปก็คือแฟน เรื่องนี้ก็คงไม่พลาดกันเนาะแฟนเรื่องนี้ก็คงไม่พลาดกันแต่ ผมเสริมนิดนึงว่า ถ้าใครไม่เคยดูตัวซีรีส์อะไรมาเลยเนี่ยผมว่า ดูได้ไหมไปเสพงานภาพไปเสพงานบู๊อะไรที่ตื่นตาตื่นใจก็น่าจะได้แหละแต่ว่าอย่างที่ผมบอกว่าก็มันกลายเป็น เป็นแนวทางหรือเรื่องปกติของการเล่าเรื่องของ ตัวดาบพิฆาตอสูรแล้วว่าเมื่อคุณจะปะทะกับใครก็แล้วแต่คุณจะต้องรู้ภูมิหลังของตัวละครนั้นไม่ว่าจะเป็น ฝ่ายตัวเอกหรือฝ่ายตัวร้ายแต่พอมารวมกันเป็น2ชั่วโมงเนี่ยมันเลยมีการเล่าแบบเนี้ย หลายคู่ติดต่อกัน มันจะทำให้ใครหลายๆคนรู้สึกว่า แปลกๆได้อันนี้ต้องทำใจไปเนาะ มันเหมือนเราดูซีรีส์ที่เป็นตอนๆของตัวอนิเมะซีซั่นมาต่อๆกันหลายๆตอนนะ แต่ว่างานเสียงหรืองานภาพมันยกระดับขึ้นมานิดหนึ่ง นะเพราะว่าตัวอย่างที่ผมบอกว่าไอตัวอนิเมะซีซั่นเนี่ยมันถูกยกระดับที่ให้ใกล้เคียง movie มาเรื่อยๆแล้วนะฮะพอไปดูแล้วหลายๆอย่างมันเลยรู้สึกว่าเหมือนตัวเอาไอเนี้ยไอตัวตอนๆเนี่ย มาขยายหรือว่ามาต่อๆกันให้มันเป็นแบบ movie แต่ในขณะเดียวกัน ก็ ไม่เสียดายเงินที่ไปดูไม่เสียดายเงินเพียงแต่ว่าถึงขั้นอิ่มไหมแบบออกมาน้ำหูน้ำตาไหลว่าฉันแบบอิ่มเอมเหลือเกิน อาจจะไม่ได้ รู้สึกว่ามันสำเร็จ เหมือนรู้สึกอิ่มรู้สึกสำเร็จรู้สึกว่า finale จบเหมือนในสมัย รถไฟนิรันดร์อะไรแบบนี้นะครับผมอันนี้ก็ เป็นรีวิวความรู้สึกส่วนตัวนะครับไปดูเถอะ นะฮะเราได้ดูก่อนเป็นที่แรกๆของโลกเลยนะลองลงมาจากญี่ปุ่นเท่านั้นแหละมั้ง ดังนั้นไปดูเถอะนะ ผมเองเนี่ยจะไปดูภาคไทยตอนที่อาจจะเป็นพรุ่งนี้หรือยังไงให้มันแบบ ห่างออกจากวันหยุดหน่อยเพราะว่าดีผมไปดู 10:30 ใช่ไหมคนไม่ค่อยเยอะ นะครับแต่ว่าพอผมออกมาประมาณช่วงบ่ายเนี่ยหูเต็มห้างแล้วก็โรงหนังนี่คือแน่นนี่ขนาดต่างจังหวัดที่ปกติเงียบมากนะ ผมไม่อยากคิดสภาพว่าในโรงที่แบบกรุงเทพกรุงทาเนี่ยจะเป็นยังไงเนี่ย ไปดูกันสนับสนุนแล้วก็อย่าลืมมาเมาส์มาอะไรกันแต่ว่า มาเมาส์มาคอมเมนต์มาอะไรเนี่ยพูดถึงเฉพาะส่วนที่ ไม่เกี่ยวกับ อนาคตแล้วกันนะเพราะผมก็ยังไม่ได้อ่านมังงะมานะ จะพูดถึงอะไรแลกเปลี่ยนอย่า spoil อะไรมาก ไม่ต้อง spoil เลยดีกว่าเพราะคนที่อ่านคอมเมนต์บางคนเขาอาจจะยังไม่ดูคือพูดแบบความรู้สึกโดยรวมโดยไม่ต้อง spoil แล้วกันนะเดี๋ยวผมก็จะคอยคัดกรองอีกทีหนึ่งสำหรับความรู้สึกในการดูดาบพิฆาตอสูรตอนนี้ก็ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ